สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ เปิดหัวมาเจอโวคาโน่นี่งงเลยใช่ไหม <laughs> นี่ เอ๊ะวันนี้ทำไมมีบอนสีมาแบ่งปันน้อยจัง นี่ดะไอ้มณีล้อมเพชรด่าง เอ๊ะทำไมวันนี้แบ่งปันบอนสีน้อยจัง ผมจะมาแบบแบ่งชุดเดียวอะชุดเนี้ย <laughs> ชอบทำอะไรแปลกๆนะเบิดชัยอะชอบทำอะไรแปลกๆ ผมจะมาแบ่งชุดเดียวอะ ชุดเนี้ย ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับเนาะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต้นนี่ เจ็ดต้นผมคัดมาแบบเน้นๆเลยนะ <laughs> เจ็ดต้นเน้นๆมีอะไรบ้างนะครับมาต้นแรกก็เห็นกันอยู่เลยนะครับมณีล้อมเพชรด่างนะครับนี่ มณีล้อมเพชรด่างนะครับต้นต้นแรกนะครับในชุดนี้นะครับ มณีล้อมเพชรเนาะ ต้นที่สองก็คือโวคาโน่นะครับ นี่ แค่ต้นนี้ต้นเดียวก็คุ้มแล้วครับดูครับโวคาโน่หน้าดำนะครับ หน้าดำหน้าดำแดงนี่ ใบใหม่ก็ด่าง โอ้ยด่างสวยโวคาโน่แค่ต้นนี้ก็คุ้มแล้ว ต่อไปเป็นมหาชัยครับ นี่ มหาชัยมหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนาอันนั้นมหาลัย <laughs> อันนี้มหาชัยนะครับเนาะ นี่ครับด่างสวยมหาชัย ต่อไป ต้นที่สี่เป็นนารีบุรพา โอ้โหกัดสีสวยต้นใหญ่ นี่ ต้นโตๆเลย <laughs> นารีบุรพา อ่ะเอาไปนะครับเนาะ ต้น ที่ห้าต้นที่ห้า นี่ เยี่ยมตะวันป้ายทุกใบนะครับดู เยี่ยมตะวันป้ายทุกใบ นี่ครับ คัดมาให้เน้นๆเลยต่อไปต้นที่หก ซับพูนผลครับ ด่างฮาร์ปมาเลยทีเดียวซับพูนผล ด่างฮาร์ปมาเลยทีเดียวครับทุกท่านนี่ วันนี้เอาไปครับชุดสุดคุ้ม <laughs> ต้นสุดท้ายต้นที่เจ็ดครับ สาวนครชัยศรี ด่างเหลืองฮาร์ปเลย ดูครับ ด่างเหลืองฮาร์ปสาวนครชัยศรีอ่ะมีทั้งหมดเจ็ดต้น นี่ครับเจ็ดต้น <laughs> เจ็ดต้นเจ็ดต้นขายในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรวมส่งให้นะครับเนาะ เจ็ดต้นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งดูสิ <laughs> ทำอะไรวะเนี่ยมีชุดเดียวด้วยนะอ่าใครใครจะรับใครจะเหมาไปเอาไปเลยครับผมนี่ครับมีอยู่ชุดเดียว <laughs> เหมาไปได้เลย นี่ครับ แค่หนึ่งสองสามสี่นี่ก็คุ้มแล้วนะนอกนั้นถือว่าเป็นของแถมนะครับสีต้นนี้ก็คุ้มแล้วมณีล้อมเพชรโวคาโน อ่าสาวนครชัยศรีแล้วก็ ซับพูนผลนะครับสี่ต้นนี้ก็คุ้มแล้ว เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่ง <laughs> ใครพร้อมโอน หรือว่าเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ แต่ก็เพิ่มอีก ยี่สิบ บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางเนาะ เพิ่มอีก ยี่สิบ นะครับ อ่ามา <laughs> ใครพร้อมโอน พร้อมรับเอาไปเลี้ยงดู เอาไปเลย เจ็ด ต้นนี้นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้มาแบบมาไวอ่ะทำไมขายชุดเดียวอ่ะ ก็คือแบบชุดเนี้ยชุดเดียวเลย วันนี้มีเล่นดนตรี เดี๋ยวถ้า เออ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวถ้าเรา ขายบอนสีเยอะๆ เดี๋ยวมันจะตอบไม่ทันนะครับเนาะ ก็เลยอ่ะเอาชุดเนี้ยชุดเดียว ช่วงไหนใครเห็นก่อนก็เอาไปก่อน <laughs> ใครพร้อมก็รับไปเลยนะครับเนาะ <laughs> ผมก็บ้าๆบอๆแบบนี้แหละ โปรโมชั่นไม่เหมือนคนอื่น อ่ะมาครับผม เจ็ดต้น เจ็ดเก้าเก้า รวมส่ง เอาละครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อน มาขายบอนชุดเดียวแล้วก็ไปนะครับ ไม่มีอะไรมาก ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ เออลืม บอกก่อนท่านไหนสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้นะครับผม ทักไลน์ทิ้งไว้นะครับ อ่า ท่านไหนสนใจจะรับไปเลี้ยงก็ <laughs> เอาไปนะครับ <laughs> อ่าชุดบ้าบอชุดเดียวนะครับ ออกไม่ออกไม่รู้อะไม่แยกด้วยนะ <laughs> ไม่แยกขาย ขายเป็นชุดนี้นะครับ เอาละครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ